ทำไมต้องให้ออกมาแฉกันเองเราถึงได้รู้ทำไมเรื่องประเภทนี้เราจึงไม่รู้และเราจึงไม่เห็นว่ามีการดำเนินคดีโดยฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทย ทำไมข้อมูลพวกนี้เราจึงต้องไปนั่งไล่ดูจากแฮชแท็กตั๋วปารีส ไอ้เจ้าของตั๋วปารีสมันเนี่ยนะคะอภิปรายตั๋วช้างจนเสียหายทั้งข้อมูลเท็จข้อมูลทวงต่างๆวันนี้กรณีนี้ผ่านมาตั้ง4 ปีไอ้ตั๋วปารีสเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่4 ปีที่แล้วแล้วก็เป็นมาอย่างต่อเนื่องยาวนานตลอดระยะเวลาที่ไอ้เจ้าของตั๋วปารีสเนี่ยมันบินไปบินมาประเทศนั้นประเทศนี้เสรีประชาธิปไตยไล่เจ้าอยู่ในทุกๆที่และไปกองกันจนมันเนี่ยจะออกลูกออกหลานเป็นเสรีประชาธิปไตยได้อีกคนหนึ่งละ ท่านสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติท่านสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านกองอำนวยการความมั่นคงในประเทศนี้พวกท่านทั้งหลายนั่งกองกันทำอะไรอยู่ พวกท่านทั้งหลาย แบ่งหน้าที่กันทำยังไงฉันยังไม่เห็นโฆษกสำนักงานไม่ว่าจะเป็นข่าวกรองแห่งชาติสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติสำนักงานกองอำนวยความมั่นคงแห่งประเทศ แถลงไขต่อประชาชนที่สงสัยในเรื่องนี้อย่างไรเลยปล่อยให้พวกเราไม่สิ้นสงสัยวิพากษ์วิจารณ์วิจัยกันไปได้ยังไง แม้ว่าเรามีรัฐบาลรักษาการแต่เราก็มีสำนักงานระดับเลขาธิการสมช.ใช่ไม่ใช่เราก็มีข้าราชการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติระดับผู้อำนวยการขึ้นไปใช่ไม่ใช่เราก็มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในซึ่งแม้ว่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดเป็นนายกผู้บังคับบัญชารองลงมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกแต่ผู้บัญชาการทหารบกก็สามารถที่จะให้คนมาชี้แจงแถลงไขใช่ไม่ใช่ ไอ้คนที่จองตั๋วปารีสเนี่ยมันรีบไปกี่ประเทศแล้ว นะ4 ปีที่แล้วมันยังไม่ได้เมียเลยมันไปกองกันที่ประเทศอะไรมันจึงได้เมียเป็น NGO ในทัวร์ตั๋วปารีส เราจะรอให้มันเนี่ยออกลูกมาแล้วไปใช้ตั๋วปารีสจนกระทั่งถึงอีก generation หนึ่งเท่านั้นเราถึงจะต้องดำเนินคดีกับมันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกมันเหรอ เรารออะไร ประชาชนมีสิทธิ์ในการที่จะไปดำเนินคดีกับพวกมันไหม แล้วประชาชนมีสิทธิ์ในการที่จะไปสืบสวนศึกษาไอ้เรื่องตั๋วปารีสนี่เพื่อให้มันเป็นคดีเป็นเยี่ยงอย่างไหมแล้วถ้าเกิดไม่มีใครไปดำเนินคดีอะไรกับมันเนี่ยถามว่า ไอ้เจ้าของตั๋วปารีสต่อไปก็ต้องมีตั๋วลอนดอนต่อไปก็ต้องมีตั๋วเซี่ยงไฮ้ต่อไปก็ต้องมีตั๋วโซเวียตต่อไปก็ต้องมีตั๋วรัสเซียต่อไปต้องมีตั๋วยูเครนต่อไปก็ต้องมีตั๋วอะไรอีกมันจะมีตั๋วอะไรอีกออกมาถ้าเกิดไม่ดำเนินคดีกับมันให้มันขี้แตกขี้แตนไม่ต้องมีการป้องปรามมันโดยฝ่ายความมั่นคงของประเทศเนี่ย แล้วเรื่องมันเนี่ยเกิดมาต่อเนื่องตั้ง4 ปี 5 ปีถามว่าพวกนั้นนั่งทำอะไรกันอยู่ รอให้ประชาชนมานั่งสงสัยถามกันไปถามกันมาเนี่ยพวกท่านนั่งทำอะไรกันอยู่พวกท่านน่ะเป็นอะไรกันอยู่ ประชาชนเนี่ยไม่ได้กินตำแหน่ง ประชาชนไม่ได้ถืออำนาจประชาชนเนี่ยนะไม่ได้นั่งใช้กฎหมายเหมือนพวกท่านนะ แล้วจะให้ประชาชนทำยังไงนั่งเถียงกันไปเถียงกันมาอยู่อย่างนี้ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ไม่สิ้นสงสัย ไอ้ตั๋วปารีสนี่ใครต้องดำเนินคดีก่อน ท่านจะไปร้องเรียนกันเองหรือท่านจะร้องเรียนยังไงหรือท่านจะต้องให้ DSI ทำคดีหรือท่านจะให้กองปราบทำคดี พวกท่าน3หน่วยงานนี้เอาสักคนหนึ่งเอาสักเรื่องหนึ่ง ฉันว่ามันไม่ใช่ละ ก็เพราะพวกท่านนั่งอยู่เฉยๆกันอย่างนี้ไง พวกท่านไม่ขยับขับปีกันอย่างนี้ไงประเทศชาติมันถึงเวลาประชาชนต้องมานั่งตีกันเองเนี่ยมันใช่เรื่องประชาชนต้องมานั่งเถียงกันเองนั่งตีกันเองที่ไหนล่ะ ก็เรื่องมันขนาดนี้แล้วจะให้พิธีกรช่องสารพัดช่องมันพูดกันไปน้ำลายแตกฟองกันไปกันมากันไปกันมาโดยที่ไม่มีหน่วยงานความมั่นคงมานั่งพูดนั่งแถลงได้ยังไงฉันไม่เข้าใจ ฉันก็ไม่เข้าใจ เลขาสมช.ชื่ออะไร เลขาสภาความมั่นคงแห่งชาตินี่ชื่ออะไร40 41เนี่ยชื่ออะไรก่อน ผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาตินี่ชื่ออะไร ยศอะไร พอถึงเวลา อย่านะมานั่งแถลงบอกว่าเรื่องเหล่านี้เราทราบกันมาอย่างยาวนานเราทราบกันมาอย่างต่อเนื่องเราได้มีการติดตามประกบติดต่อกันมา8 ปี 9 ปีเราได้มีการติดตามมาตลอด4 ปีอย่ามาพูดแบบนี้นะ กูจะด่าให้อีกรอบนึงอะ ถ้าคุณประกบมันมา4 ปี 5 ปีมึงคุณยังปล่อยให้มันทำอย่างนี้ได้เนี่ย ถ้าอย่างนั้นคนอื่นมันก็ทำได้ไอเด็กที่กำลังอยู่ในธรรมศาสตร์อยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่ที่ไรมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ตังค์นี่ว่าได้ตั๋วฟรีกินดีอย่างมีเกียรติ มันก็ไปกันหมดทีนี้มันก็ได้มานั่ง ปล้นชาติกันละทีนี้มันก็ได้มานั่งให้คนฝรั่งไซโคทำลายประเทศชาติกันนี่คุณรู้บ้างหรือเปล่าว่าคุณสามารถที่จะดำเนินคดีกับมันในข้อหาอาญามาตรา120ได้คุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่าเนี่ย ทำไมคุณไม่ถึงไม่แจ้งความกับมันน่ะหรือมันทำไม่ผิดไม่พอ ถ้าเกิดความผิดของมันไม่พอแล้วมันทำผิดไม่พอแล้วมันไม่ได้ทำผิดคุณก็ต้องชี้แจงนะ เพราะตัวมันเองเนี่ยมันยังชี้แจงไม่ครบคุณจะปล่อยให้เรื่องของความมั่นคงเป็นเรื่องของประชาชนดิ้นรนกันเองมันไม่ได้นะ ประชาชนไม่ได้กินเงินเดือนหลวงเหมือนพวกคุณนะประชาชนไม่ได้เป็นยศพลเอกพลโทเหมือนพวกคุณนะ ประชาชนไม่ได้ถืออำนาจทางกฎหมายไว้เหมือนพวกคุณนะ คุณจะปล่อยให้พวกประชาชนเนี่ยดิ้นรนกันเองบนแฮชแท็กไม่ได้นะ